สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป ห้า ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด แปดจุดหนึ่งหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า และ หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหา การหาปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ในข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่า คอนกรีตผสมเสร็จ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร เททำทางเดินที่มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง สอง เมตร ยาว ห้า เมตร จะได้ทางเดินคอนกรีตหนากี่เมตร หนาก็คือความสูงนะคะ ซึ่งเขาให้ปริมาตรมาแล้ว เป็น หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ให้ความกว้าง ให้ความยาว ถามหาความสูง เราก็จะต้องใช้สูตร ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ แทนปริมาตรไปนะคะ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรเนี่ย นี่คือหน่วยของปริมาตรนะคะ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร แทนลงไป ฝั่งซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็ความกว้างแทนด้วยเลขสอง สอง เมตรเนี่ย แทนด้วยเลขสองลงไป ความยาวแทนด้วย ห้า เมตรนะคะ แทนลงไป ส่วนความสูงนั้นหรือว่าความหนานั้นก็คือสิ่งที่เขาถามอันนี้เราจะไม่มีเลขนะคะ เราก็เขียนเป็นติดคำว่าสูงไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะได้ในบรรทัดท้ายๆนะคะว่าสูงเท่าไหร่ ซึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ จับ สอง กับ ห้า ฝั่งขวามือของเครื่องหมายเท่ากับคูณกันก่อน สองคูณห้าได้สิบ ใส่สิบนะคะ ใส่ผลคูณเป็นสิบ แล้วก็คูณสูงติดไว้ จากนั้นค่ะ เราต้องการแค่ความสูงก็ให้เราทำการย้าย สิบ ที่คูณอยู่กับความสูงมาไว้อีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็คือมาหารแบบนี้นะคะ นี่คือรูปแบบหนึ่งของการแก้สมการ แต่ว่าตามหลักคณิตศาสตร์แล้วเราจะไม่เรียกว่าการย้ายย้ายข้างนะคะ เราจะเรียกว่านำสิบมาหารทั้งสองข้างของสมการ ตรงนี้หารออกไปก็หายไปแล้วเห็นไหมคะก็จะเหลือแค่ทางซ้ายมือคือ หนึ่ง หารด้วย สิบ จะได้เท่ากับสูง ทางขวามือจะเหลือแค่คำว่าสูงเท่านั้นนะคะ เราก็ไปคิดเลขตรงนี้เลยนะคะว่า หนึ่ง แล้วก็หารด้วย สิบ ได้เท่าไหร่ ได้ออกมาเป็นทศนิยมนะคะ การหารด้วย สิบ ก็คือเขียนตัวตั้งไว้ก่อนแบบนี้ แล้วก็ถ้าหารด้วย สิบ คือทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ใส่จุดหน้าเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมศูนย์เพิ่มก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ คือความสูง สรุปคำตอบได้ว่า เพราะฉะนั้นจะได้ทางเดินคอนกรีตหนา ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะคะ แบบนี้เลยเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ต่อในข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง โจทย์บอกว่า เมื่อขุนเทน้ำ เจ็ดสิบสอง ลิตร ใส่ถังเปล่า ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทำให้ระดับน้ำสูง สี่สิบ เซนติเมตร ถังใบนี้มีพื้นที่ฐานเท่าใด ข้อนี้นะคะให้ปริมาตรมาแล้ว หรือเรียกว่าให้ความจุมาแล้วนะคะ ให้ระดับน้ำสูงเท่าไหร่ให้มาแล้วนะคะ ถามหาพื้นที่ฐานก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องทำการแปลงหน่วยก่อน หน่วยลิตรนะคะ ให้มีหน่วยที่เกี่ยวข้องกับเซนติเมตร ก็คือหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร ถึงจะนำมาหาพื้นที่ฐานได้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการแปลงหน่วย แปลงหน่วยลิตรให้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร จาก หนึ่ง ลิตรนั้นเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ที่ป ห้า จะต้องจำได้นะคะว่า หนึ่ง ลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ขออนุญาตขยับแป๊บหนึ่ง ถ้า เจ็ดสิบสอง ลิตร เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยนะคะ เอา เจ็ดสิบสอง คูณขวา ด้านบนก็คือ หนึ่งพัน นะคะ แล้วส่วนด้วยซ้ายคือส่วนด้วย หนึ่ง เจ็ดสิบสอง คูณ หนึ่งพัน ก็คือ เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะ ศูนย์ สามตัวแบบนี้ก็จะได้ เจ็ดหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร รบสม เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาหาพื้นที่ฐานกันต่อในขั้นตอนที่สองเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือการหาพื้นที่ฐานจากสูตร ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง ซึ่งเราจะหาพื้นที่ฐานก็แทนความจุลงไปนะคะ ที่เป็นตัวเลขที่เราหาได้จากขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ เจ็ดหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร แทนไปเลยนะคะ เจ็ดหมื่นสองพัน แทนลงไปตรงนี้ให้ตรงกับคำนี้นะคะ คำว่าความจุเนาะ เท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง สูงครูฝ้ายก็แทนด้วย สี่สิบ นะคะ เพราะว่าโจทย์ให้มาว่าความสูง สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ ในโจทย์เลย จากนั้นค่ะ เราต้องการหาพื้นที่ฐานเท่านั้นก็ให้ เอา สี่สิบ ที่คูณอยู่นี่ ย้ายฝั่งนะคะ ขออนุญาต จะขออนุญาตเรียกว่าย้ายข้างมาไว้อีกข้างหนึ่ง ย้ายมา โดยการ หารนะคะ ก็จะเป็นตัวตั้งเดิมเนี่ย เจ็ดหมื่นสองพัน หารด้วย สี่สิบ นี่นะคะ ย้ายมาเลยแบบนี้ เนาะ จากนั้นก็ไปหาผลหารนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ตัดศูนย์ก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นหารแบบนี้ตัดศูนย์กันได้ แล้วเราก็จะเหลือแค่ เจ็ดพันสองร้อย หารด้วยสี่ ได้เท่าไหร่คะ ใช้พื้นที่เล็กๆตั้งหารก็ได้เนาะ เจ็ดพันสองร้อย หารด้วยสี่ สี่หนึ่งสี่ ลบเหลือสาม นะคะ ดึงสองลงมา สี่แปด สามสิบสอง อ่า ลบเหลือศูนย์ ศูนย์ สองตัวนี้กระโดดขึ้นไปได้เลยนะคะ เป็นการ หารอย่างรวดเร็วก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ได้พื้นที่ฐานมาแล้วว่าเป็น หนึ่งพันแปดร้อย สรุปคำตอบเลยค่ะว่า เพราะฉะนั้น ถังใบนี้มีพื้นที่ฐาน หนึ่งพัน แปดร้อย แล้วก็หน่วยพื้นที่ฐานนะคะ เป็นตารางเซนติเมตร เนื่องจากความสูงเป็นเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ปริมาตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร พื้นที่ฐานจะเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่สามและข้อที่สี่หน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะคะ ข้อที่สาม อ่ะ โจทย์บอกว่า ถังเปล่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายใน ได้ยาวด้านละหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ขยับนิดนึง พีมเปิดน้ำใส่ถัง สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร ระดับน้ำในถังสูงเท่าใด อันนี้ให้ ปริมาตรน้ำมาแล้วนะคะ แล้วก็บอกขนาดของถังที่เป็น ว่ายาวด้านละหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรมาแล้วถามว่าระดับน้ำสูงเท่าไหร่ ให้เราแปลงหน่วยก่อนนะคะ หรือจะหาพื้นที่ฐานก่อนก็ได้จากนี้นะคะ จากความยาวด้านละหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ หาพื้นที่ฐานกันก่อนเลยเนาะ หาพื้นที่ฐาน จากขนาดภายในของถังนะคะ ที่บอกว่ายาวด้านละหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร เราก็จับด้านคูณด้านนะคะ เพื่อหาพื้นที่ฐาน เอาหนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ใช้ สิบห้าคูณสิบห้า แล้วเติมศูนย์สองตัว สิบห้า สิบห้า เป็นเท่าไหร่คะ สอง สอง ห้า เนาะ แล้วก็เติมศูนย์สองตัว จะได้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ตารางเซนติเมตร นี่คือ อ่าอันนี้คือพื้นที่ฐานนะคะยังไม่จบนะคะเราจะต้องทำต่อโดย เขาบอกว่าเปิดน้ำใส่ถังเนี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตรซึ่งมีหน่วยเป็นลิตรยังไม่เชื่อมกับ หน่วยของพื้นที่ฐานที่เป็นตารางเซนติเมตรเราจะต้องทำหน่วยลิตรนะคะให้เกี่ยวข้องกับมีคำว่าเซนติเมตรต่อท้ายก็คือ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะขั้นตอนที่สองค่ะก็คือการแปลงหน่วยปริมาตรของน้ำในถังจากลิตรให้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ จากหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนข้อที่แล้วเลย ถ้า อันนี้ไม่ใช่หนึ่งลิตรแต่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตรจะได้เท่าไหร่ก็ให้เทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยเอา สองพันสองร้อยห้าสิบ คูณขวามือก็คือ หนึ่งพัน หารด้วยซ้ายหารด้วยหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สอง สอง ห้า ศูนย์ แล้วก็เติมศูนย์ สามตัว หนึ่ง สอง สาม เป็น สองล้านสองแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ จากนั้นค่ะเรามาหาความสูงของระดับน้ำในถัง นะคะ ขั้นตอนที่สามคือการหาความสูงของระดับน้ำในถัง โดยนำสูตรค่ะ สูตรปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูงนะคะ ต้องให้มันเกี่ยวข้องกับพื้นที่ฐานเราจึงใช้สูตรนี้ แล้วก็แทนเลขลงไปค่ะ แทนเลข สองล้านห้า เอ่อ สองล้านสองแสนห้าหมื่นเนี่ยนะคะ ไปตรงคำว่าปริมาตร เพราะว่าเป็นปริมาตรน้ำในถังนะคะ สองล้านสองแสนห้าหมื่น พื้นที่ฐานตรงคำนี้แทนด้วย ตัวเลขที่เราได้มาพื้นที่ฐานนี้นะคะ ตั้งแต่บรรทัดแรกเลย สองหมื่นสองพันห้าร้อย สองหมื่นสองพัน ห้าร้อย แล้วก็คูณกับความสูง ซึ่งความสูงเนี่ยเราไม่รู้เลข เราจะกำลังจะหา เราจะต้องติดคำไว้ก่อนนะคะ แบบนี้นะ เป็นการแก้สมการ จากนั้นค่ะ ต้องการหาความสูงเท่านั้นเราจะต้องเอา สองหมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ มาไว้ทางซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับมาหารนะคะ โดยตัวตั้งคือ สองล้านสองแสนห้าหมื่น แล้วก็ หารด้วย สองหมื่นสองพัน ห้าร้อย แบบนี้นะคะ การหารก็ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าตัวหารมีศูนย์สองตัว ตัวตั้งมีศูนย์เยอะแล้วก็ตัดได้เลยนะคะ ครูฝ้ายจะขออนุญาตพาตัดทอนแบบนี้คู่ที่หนึ่ง ขวาสุด ถัดมาคู่ที่สอง จะเหลือแค่ ส องหมื่นสองพันห้าร้อย หารด้วย สองร้อยยี่สิบห้า อันนี้ตั้งหารมาง่ายมากเลยนะคะ ถ้าใครที่ในใจไม่ได้นะ คิดในใจไม่ได้ก็ตั้งหาร ขอพื้นที่เล็กๆตรงนี้ตั้งหารนะคะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย หารด้วย สองร้อยห้า อ่า สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า หนึ่ง เป็น สองร้อยยี่สิบห้า ลบลงมาเหลือเศษศูนย์แบบนี้ ไม่ต้องทำต่อละ อย่าลืมว่าเอาศูนย์นี้ขึ้นไปได้เลยนะคะ ลัดได้เลย ก็เป็น หนึ่งร้อย ค่ะ ได้ผลหารออกมาเป็น หนึ่งร้อย ตอบเลยค่ะว่า เพราะฉะนั้นระดับน้ำในถังสูง หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ ต่อในข้อสุดท้ายของหน้า หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ โจทย์บอกว่ากล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้ สูง หก เซนติเมตร ใส่ลูกบาศก์ที่มีปริมาตรลูกละ ยี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้ ยี่สิบสี่ ลูกพอดี ถามว่ากล่องใบนี้มีพื้นที่ฐานเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องหาความจุของกล่องใบนี้ก่อนนะคะ ว่ากล่องใบนี้เนี่ยจุได้เต็มๆกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะว่าเขาบอกว่าจุได้เต็มๆก็คือการนำลูกบาศก์เล็กๆเนี่ย ลูกละ ยี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เซนนะคะ ใส่ไป ยี่สิบสี่ ลูกก็จับคูณเข้าไปเลยนะคะ ยี่สิบเจ็ด คูณกับ ยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบเจ็ด ตั้งคูณกับ ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ใส่ แปด ทดสอง สี่ สอง แปด บวกตัวทดสองเป็น สิบ อ่ะ เติมศูนย์ก่อน จะเอาสองไปคูณเจ็ด เติมศูนย์ก่อนนะคะ สอง เจ็ด สิบสี่ ใส่สี่ ทดหนึ่ง สอง สอง สี่ บวกตัวทดหนึ่งเป็นห้า เอาบวกลงมาค่ะ ได้แปด ได้สี่ นี้หกนะคะ หกร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะ หกร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร นี่คือความจุของกล่องใบนี้ นะคะ ความจุเต็มๆของกล่องใบนี้ ต่อมาในขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สอง เราจะทำการหาพื้นที่ฐานของกล่องใบนี้ โดยที่เรารู้ความจุแล้ว และเรารู้ความสูงด้วยจากที่โจทย์ให้มา เราจะหาพื้นที่ฐานได้ค่ะ จากสูตรความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานนะคะ อันนี้ที่เราต้องการหาเนาะ ความจุเนี่ยเราแทนเข้าไป หกร้อยสี่สิบแปด แบบนี้ ความสูงแทนหกลงไปนะคะ จากนั้นเราต้องการหาพื้นที่ฐานเฉยๆ เราจะเอาหกร้อยสี่สิบแปดเป็นตัวตั้งแล้วหารด้วยหกค่ะ คิดเลขเลยนะคะ ตั้งหารเลยก็ได้ หรือถ้าใครที่หารในใจ ถ้าเกิดว่าตัวหารเนี่ยเป็นเลขหลักเดียวครูฝ้ายจะพาหารได้ง่ายๆเลย ก็คือเอาหกมาหารตรงนี้ก่อน หก หนึ่ง หก หกอะไรได้สี่ไม่มี หก ศูนย์ได้ศูนย์ ก็จะเป็นสี่สิบแปด หก แปด สี่สิบแปด หนึ่งร้อยแปดนะคะ ก็จะได้พื้นที่ฐานเป็นหนึ่งร้อยแปดออกมา แต่ถ้าใครคิดในใจเหมือนครูฝ้ายไม่ได้ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ได้นะ เราก็ตั้งหารค่ะ ตั้งหารแบบนี้เลย เอาพื้นที่เล็กๆตั้งหารนะคะ หกร้อยสี่สิบแปด ตั้ง แล้วก็หารด้วยหก หก หนึ่ง หก ลบเหลือเศษศูนย์ ดึงสี่ลงมา หกคูณอะไรได้สี่มีไหม ไม่มีก็หกคูณศูนย์ได้ศูนย์เลย ลบเหลือเศษสี่ ดึงแปดลงมา หก แปด สี่สิบแปด เห็นไหมคะว่าได้เท่ากันเลยนะคะ ลบเหลือเศษศูนย์ก็หนึ่งร้อยแปด ถ้าใครที่คล่องแล้วนะคะ ทำการหารคล่องแล้วในใจได้ก็ใส่ไปเลยว่าหนึ่งร้อยแปดนะคะ สรุปคำตอบค่ะ เพราะฉะนั้นกล่องใบนี้มีพื้นที่ฐาน หนึ่งร้อยแปด แล้วก็ใส่หน่วยเป็นอะไรให้ดูที่ความสูงค่ะ ความสูงมีหน่วยเป็นเซนติเมตร พื้นที่จะออกมาเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ใส่ไปเลยตารางเซนติเมตร แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ครบแล้วสำหรับแบบฝึกหัด แปดจุดหนึ่งหนึ่ง ทั้งสี่ข้อ เดี๋ยวในคลิปถัดไปรอติดตามชมการสอนแบบฝึกหัดสุดท้ายของบทนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ